มีประเด็นว่ะแม่งไล่ยิง มารถอะไรมาพี่
เราก็ต้องไล่บทแม่งอะ
ใช่
ขวาขวาไปเลยครับไปเลย
ไล่บทอะ
เหมือนฉายเดี่ยวด้วยนะคนเนี้ย
ไล่บท เอาให้แม่งเลิกเล่นเลย
ขวาขวาขวา
ลมยิงแม่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวขายรถก่อน
ได้พี่เบล
เหลืองจุดเหลืองจุดเหลืองจุดเหลือง
ผมกำลังตามล่าอยู่
140,000เรียบร้อย ไม่มีค่าละ เอ๊ะ ได้ค่าคอมมา140,000
ได้ค่าคอมป่ะ
ได้คนละกี่บาทอะ
ไม่มันขับหนีไปแล้วอะขับตามไหม
ได้
ไม่ได้เลยตามยิง
ขับตามไหม
ได้ปะจัดหาได้ปะ
ตามยิงเอา ยิงจนหนอแม่งจะออกอะ
นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว
จะได้ส่งของคนอื่นง่าย
ตาย
อ่า
เฮ้ยไม่มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเกิดล่างเกิดล่าง
รถคันแดงของคนอื่น
ๆไล่ยิงแม่ง
รอเลย โทรตามเดี๋ยวโทรตามมอไซค์ให้
ตำรวจแม่งเสือกว่ะ ตำรวจแม่งเสือกอยู่ข้างล่าง
อ๋อไอเวล24นี่อีกแล้วเหรอ
อยู่ไหนวะ อะไรฮะ
ฮัลโหล
อะไรครับ
เราเอาล้อมาคุยหิมะ
ตาย
ทะลึ่งทะลึ่งฆ่าแม่ง
มันเกิดไหน
ครับ ทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวกำลังเสริมกำลังไปแป๊บนึง
อยู่ใน GTA ครับพี่นิว
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวมาป่ะส่งยาป่ะมา
ส่งยา
โอ้ยจัดไปพี่มันบอกบวก50 เซนนี่พี่
ใช่ใช่บวก 50ด้วย
ใช่ใช่ใช่
จะถ่ายไหมจะถ่ายนู่นไหนปะ
เข้ามาเข้ามาเร็ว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 
มีเต็มแบบหลายอันเลยอะ
มาช่วยกันยำตีนไอ้เหี้ยพวกนี้หน่อยเอาให้แม่งหนี
กำลังจะไปตามล่ามันอยู่3 ดาวด้วยช่างมากครับ
ขี่คุรุมะไล่แม่ง
ทางอย่างลื่นครับบอกเลย
โอ้ย หิมะตกแม่งทางลื่นแบบบรรลัยมากอะ
ตาย
ตาย
ฆ่าเรื่อยๆฆ่า
หา
ตายตาย
เรื่อยๆเดี๋ยวจุดเกิดพอมันเกิดก็ยิงซ้ำ
รอรอรอ
โอ้จากโคตรใจ
จุดเกิดเร็วจุดเกิดข้างหน้าข้างหน้า
ตามครับซีโอแบบไปครับพี่โน้ตไป
เอาให้แม่งออกเลย
<laughs> บันเทิงเลยมึงงานนี้
ทะลึ่งไอ้สัตว์ทำรถกูเสียราคา
โอ้รถแม่งเครื่องไม่แรงพอ
เข้าไปแอบในบ้าน
ตามยำเรามีเยอะกว่ามันเราลุมล้อมมันได้ง่ายกว่า
ทางลื่นแซด
โอ๊ะ
เอ้ยเอาแม่งยิง
แม่งไม่น่าลงรถเลย น่าลงรถเลยพลาด
อยู่ในคูรุมะไว้อยู่ในคูรุมะไว้
ผมไม่ได้คูรุมะมาด้วยสิประเด็นมันด้วยเท่าไหร่นะคนนั้นอะ เฮ้ย 24ด้วยอัลตร้าด้วยชื่ออัลตร้า
เดียวนิดเดียว
24ทะลึ่ง
ชื่ออัลตร้าซะด้วยอยู่ไหนวะ
ปืนมันน้อยปืนมันน้อย
ลงล่าแม่งแป๊บ
มาแล้วมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
ตาย
เรียบร้อยเก็บสองตัวสองแต้ม
เย้เคโน้ต double kill ง้อ
มาแข่งกัน
ยอมตายว่าตำรวจ
สองแต้ม
เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดี่แล้ว
น ฟาดหน้า
เกิดแล้วมันเกิดแล้วไหนวะไหนวะ
เดี๋ยววนไปยิงแม่งก่อน
ตาย
เดี๋ยว
สภาพ โหแม่งเลยจุดเกิด
งอเฮ้ยแม่งยิง missile
โอ้ย
อ้าวยิงไม่ตายโอ้
ใส่ว่ะ เฮ้ยมันยิง missile เว้ย
AI แม่งชน
วันนี้หมดอะไรอ่ะจักรนออะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่งมีเว้ยแม่งมี
เอามีโหมดใหม่โหมดใหม่จะน้องมีโหมดใหม่มาเยอะมากเลย
ของเขาดีว่ะของเขาดีว่ะ มาไปไหน
ยิงมันยิงมัน
โอ้โห
อะไรอะอะไรอะ RPG ไม่โดนวายสาม
เออฆ่ามันฆ่ามัน
ตาย
<laughs> เดี๋ยวกูตามไปแป๊บนึงเสกรถกัน
คุณโน้ตไปด้วยไอ้คุณโน้ตเกิดแล้วคุณโน้ตเห็นไหม
เรียกรถแป๊บ
เรียก
เกิดแล้วเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ต้องเอาคุรุมะเล่นกับมัน
นี่จอด
มันเกิดแล้ว
มันจะได้ยิง
จ่าเร็วจ่าเร็ว
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
มันจะยิงได้แค่ RPG เราบุกพร้อมกันเราบุกพร้อมกัน
ไหนวะหาแป๊บ อยู่ไหน
อ้าวจ่ารู้สึกว่าข้างหลังนี่ไม่ใช่นะ
<laughs>
อยู่ไหน I don't see you
ขับล่าขับล่า
ไล่ล่าครับเมื่อกี้เราส่งของอยู่ดีๆเสือกมาป่วน
ฮังเกอร์เกม
ต้องเลฟแม่ง
ใช่
เลฟให้สาแก่ใจเราค่อยปล่อย
มันมีประเด็น
มีประเด็น GTA แม่งสนุกต้องสร้างประเด็นนี่แหละ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน
<laughs> เอาตายยังตายยัง
อยู่ในบ้านเหรอ ตายแล้ว
เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไอ้โน้ตวันนี้ top form เว้ย
แน่นอน
เฮ้ยมาขึ้นมาในคุรุมะดีกว่ามา
ไหนพี่เบย์อยู่ไหนพี่เอ้ยคันแดงโอ้โห
เนี่ยมาตามมาเอาล้อทำอะไรปะโทขึ้นดีๆก็ได้
อ้าว
ทางมันลื่นใช่ไหมทางมันลื่นใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา โอเคหยิบปืนกลของคุณขึ้นมาแล้วเตรียมกระหน่ำ
จัดไปครับมาเอ้ยมันอยู่ หน้าพี่ขวาขวา
Let's go มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ขวา
ไอเชี่ยติดรั้วติดรั้ว
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยออกได้ออกได้โอเค
นี่มีทางรอดทางรอด
ง้อเฮ้ย
คุณโน้ตไปแล้ว
คุณโน้ตแม่งล่อ buggy ไล่บทเลยเหรอ
แน่นอน
ซ้ายซ้ายอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไปอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยมันแอบในบ้านแอบในบ้าน
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ง้อแม่งยิงแม่งยิง
หน้ารถ
RPG ยิงใส่รถโอ้โหสองคันเลย
โอ้โห
วาคิลี่ไหมวาคิลี่ไหม
จะท้าไป จะท้าไปเอารถถังมา
วาคิลี่ไหม
เออหรือวากิลี่บินไล่ยิงแม่งดีวะ
เออ
เออเดี๋ยวผมไปเอาวาคิลี่ก่อนยิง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 กดมันไว้ระหว่างนี้เดี๋ยว
โอ้ย หลอด
เคพี่เคไปเอามาไปเอามาพี่เอามาผม
กูไปเอาวาคิลี่เอง
กูโทรสั่งให้ไหม
เดี๋ยวผมไปเอาเองเดี๋ยวกูไปเอาเองโน้ต
เคครับ มันเกิดฝั่งนู้นด้วยครับ
ยิงกดไว้ยิงกดไว้เดี๋ยวกูไปเอาวาคิลี่
เสร็จกรูเกิดฝั่งนู้น
เฮ้ยแต่มันยิง missile ใส่วาคิลี่ล่วงได้เนี่ย ใช่ป่ะ
มาขึ้นเขามาขึ้นเขา
จะพาครับเทพไม่ต้องกลัวเรามีฐานอากาศ
มาขึ้นเขามาขึ้นเขา
แต่วาคิลี่มัน
ฮัลโหลจ่าจ่าเงียบเลยนะจ่า
นี่
โอ้โห
อย่ามาซ่า
ตลอด
ลุมเล็บลุมเล็บ
อย่ามาซ่ากับ sniper พี่ทีเดียวจอด
sniper ยิงแม่ง
สเดียว
จ่าไป
ภาคพื้นดิน
จอด
ไหนไม่รู้จ่าครับจ่า
คนหนึ่ง
อยู่ไหนโอ้เอาเชี่ยประชาชนโดนขับรถเหยียบ
จ่าไปไหนอะ
นี
โดนประชาชนขับรถเหยีย่บด้วย
อะไร
เออลุกไล่ยิงมัน
ขับรถชนเสร็จแม่งเหยียบกูเลย
เป๊จ่าไปไหนอะ
จ่าเออจ่าเงียบเฉยเลย
จ่าไม่เราไม่ค่อยดี
Where are you guy Where are you
เจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
ไมโครโฟนจ่าเราไม่ค่อยดี
อะไร อะไร
ตายอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องเกิด
เห็นอัน sniper กูถือไหม
โอ้ยใครมาอยู่บนเขาโอ้ฉันหลอดโคตรแม่น
วิ่งกลับไปพี่เห็นเลือดผมไหมพี่ <laughs> เลือดโคตรน้อยอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เอ
ไหนนะ
ตาย
อ
เหมือนยิงปืนตามงานวัดนะ
Happy Holiday
เหี้ยยังฮา
วิมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเกิดอยู่แล้วมันเกิดแล้วเห็นแล้ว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 
เดี๋ยววะ
มันยิงมันยิงอยู่เลย
ยูนิคอร์นมาร์กกับ
มันวิ่งอยู่เห็นไหม
ไฟจามัสคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
เฟส
เสียดาย
ยิงยิงยิง
ครับพี่
ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเกมยิงเป็ดเลย
พี่นิว
ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยเดี๋ยวไป Valkyrie
ความรู้สึก
ปัตมาสกับไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
มารับ เดี๋ยวจะลองดูว่า
ยังไม่
ยูนิคอร์นมา
Valkyrie มันโดน
เห็นเลยครับ
สคืออะไรอ่ะเอาจากไหนอ่ะ
ยิงเละร่วงปะวะ
ความรู้สึกเหมือนดูไอเนี่ยพี่เหมือนดูงานวัดอะเห็นปะงานวัดอะคอยเล่นยิงเป้าไปตามงานวัดเลย
เฮ้ยผมว่าเล่น Insurgent ดีกว่าวะ Insurgent จะดีกว่า
โอ้ย เหี้ยไปฆ่าตัวตายเองแล้ว
Insurgent โดนระเบิดไม่เป็นไร
เอาคุรุมะไปใช่ไหมพี่
คุรุมะมันก็ได้ครับพี่นิวมันไล่เล็บคนแต่เรามันมีนั่นนะ
ชิ
missile นะ
มันเอา missile มา
เอา missile มาด้วย
มันอยู่บนเขาอ่ะ ไม่เห็น
เริ่มอยู่บนเขาไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่มันอยู่มุมอับด้วยผมมองไม่เห็น
ใช่ตอนเนี้ยรำคาญตำรวจเนี่ยแหละ
ใช่ผมรอแอบอยู่
เดี๋ยว
ตำรวจแม่งโคตรน่ารำคาญ
ปีนไม่ได้กำแพงสูง ปีนไม่ได้กำแพงสูง อุ้ยเอ็ก
เอาคุณโน้ต
เดี๋ยววิ่งไปรอให้
ไปคุณโน้ตไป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 
เล่น Insurgent ดีกว่า
โอเวอร์คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
กำลังไปพี่ผมกำลังไป
Insurgent หลายๆคำ
I'm coming ผมไปทางซ้ายนะ
โอเคเดี๋ยวน่าจะเจอตรงนี้แหละ
มาครับวิ่งโอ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 บ วิ่งโอบวิ่งโอบ
โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นมากอ่ะ
ใช่พี่โคตรลื่นบอกเลยน
วันนั้นเอา811
ี่
ได้ได้เห็นแล้วก่อน
มาขับ ยับเยินครับ
<laughs> เย้ ลุมยิงลุมยิง
ไม่ถือระเบิดสู้แล้วอ่ะ
พี่มันเกิดข้างบนมันเกิดข้างบนบนภูเขาบนภูเขาเลย
กระสุนแม่งอาจจะหมดก็ได้
เกิดบนเขาสูงเลยอ่ะอันนี้ อย่าหือกับ sniper พี่ พี่ไม่ได้มาเล่นบอกเลย sniper อะไร
ผมมีมือสไน ไม่ต้องกลัว งาน Rainbow Six อยู่เยอะ
โอ้ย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 ตำรวจยิงช่างแม่ง
ตำรวจ
มัน
เฮ้ยข้าง
ไม่ต้องตำรวจ
เกิดที่สูง
โอ้โหท่านหลอดแม่งท่านหลอดเก็บรัวๆเย็ดเข้
ไหนวะ
top form สัสๆนะครับ
วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บ sniper ของดี <laughs> ติดโลย
นั่นใครหัวฟ้าหัวฟ้านั่นใครอ่ะ
ไอ้บ้า
เกิดข้างๆอยู่ไหนวะ
คุยไหมคุยไหม
ชนนิวเข้าชนนิวเข้า
มันอยู่ในบ้านป่ะพี่มันอยู่ในบ้านป่ะน่าอยู่บนตึกอ่ะ
อยู่ในบ้าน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 บ้านชัวร์บ้านชัวร์
ใช่ใช่ กูควักลูกซองจิ๋วแป๊บ
หาไม่เจอ
เย็ดเฮ้ย
มัวแต่มอง มัน
top form top form
แต่ซูมอยู่ข้างล่าง
ต้องส่งก่อนเปล่าพี่ถึงจะชวนเข้าได้อะ
อะไรฮะ
เดี๋ยวชวนเข้าเดี๋ยวชวนเข้า
ยุ่งจังเลย ไอพี่ผมเจอแล้วพี่ข้างหน้าผมเลย
อ๋อบริษัทเต็มละ
อ้าวเต็มยังเฮ้ยไม่เต็มดิมันได้ตั้ง8
ขวาขวาขวา
มันต้องส่งของเสร็จก่อนหรือเปล่าครับ
คนโนต ส่งเสร็จแล้วนะ
ส่งเสร็จแล้วนะ
นี่อยู่นอกเกมเนี่ย
ปึ๊บเรียบร้อย
ยิงซ้ำศพให้ไงล่ะ
ไอ เดี๋ยวลองก่อนแป๊บนึงนะ
โคตรฮา
เกมเบบันเทิงมากอะวันเนี้ย
เราบอกเลยว่าถ้ามันไม่กวนตีนก็ไปเป็นอย่างนี้หรอกเพื่อนเอาไอ้บ้า
อ่า ฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
ผมเจอมันแล้วพี่ผมเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
เดี๋ยวโอ้
เออตำรวจยิงตาย
ว่ายังไม่ได้ไปเอา
ยิง
Valkyrie มากัน
โอ้ยมันวิ่งลงล่าง
นี่ไงวาคิลี่กำลังไปเนี่ย
โอ้โอ้
มันวิ่งแอบแล้วเข้ากำแพงไปแล้ว
มันเป็นไอ้นี่ป่ะมันเป็น
ตำรวจ
CEO หรือเปล่าครับ
ไม่เข้ากำแพง
ใช่ CEO โดนได้ 4 คนใช่ปะ
CEO มันได้แค่นั้นหรือเปล่า
อ๋อต้องเป็นแก๊งมอไซค์ใช่ไหม
I see you
ต้องแก๊งมอไซค์มั้ง
มอไซค์ได้แปด
โอเคเดี๋ยวยุบ
ไม่เป็นไรมาช่วยกันยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราตั้งแก๊งมอไซค์กัน
I see you กูเห็นมึงนะเว้ย
อ๋อ
ตำรวจแม่งเสือกว่ะ
I got you in my sight ใช่ไหม
ใช่ผมเห็นมันนะแต่แม่งแอบตรงกำแพงผมยิงไม่ได้
เฮ้ยฮอมาแล้ว
โอเคพี่
ใครไหนไอตัวสีชมพูนี้ปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอหัวชมพูไอหัวชมพู
มันแอบตรงกำแพงผมเปลี่ยนที่นั่นแป๊บ
เฮ้ย
งอมียิง
ระวัง
เปลี่ยน
missile
ระวังระวัง
ที่แป๊บ
มียิง missile บินล่ออยู่บินล่ออยู่
โอ้ เบระวังระวังระวังอุ้ยเบ
เบระวังพี่เบระวัง
ไม่โดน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 
ตุ๊ด
โอเคพี่เบผมกำลังมาช่วยผมกำลังมาช่วย
บินอยู่เหนือหัวมัน กูจะบินอยู่เหนือหัวมัน
เดี๋ยวไปสอยให้แป๊บเดี๋ยวไปสอยให้แป๊บ
I got you in my sight
ไอเชี่ยล่วง
โอ้ย
ผมเห็นมันผมเห็นมันมันอยู่นั่นนะมันอยู่ตรงกำแพง
รถถัง
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
รอไว้รอไว้เดี๋ยวกูไปเอารถถังก่อน
ยิงพี่กุหราเดี๋ยวรู้เรื่อง
ตำรวจมันยังไม่หมดเลยพี่มันยิงคนอื่นมันตั้งเยอะตั้งแยะเลย
มันซื้อได้เรื่อยๆมั้ง
มันฟาร์มมาเซอะมั้ง เซอะแหละฟาร์มมาเยอะมั้ง
มันก็มี 25 นัดอะไรอย่างมากอะ
อย่างน้อยมันก็เล่นแฟร์ไม่โปรยิงได้
เออไม่โปรชอบมาเลย เฮ้ยเห็นละมันวิ่งหนี
เจ๊กำแพง สูง
I got you in my sight
ไอ้สร้างกำแพงวะโคตรสูงโดดไม่ได้
ใครแม่งเอ้ยไม่ลงภูเขาอีก เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้กำแพงสูง
นี่
เย้ท่านหลอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ย ถ้าหลอดเก็บ
มาดามโพยิง
แม่
ท่านหลอดงานดีว่ะ
ต่อยไปแล้ว
หลอดโคตรโหด
หามันอยู่แถวเนี้ยแหละ
เดี๋ยว
จ้า
เลยจริง
มันเกิดแถวนี้แหละ
ไม้ไซส์
เลยจริง
วิ่งแป๊บ
เฮ้ย ข้างหลังกู
<laughs> กูยอมตายก็ได้วะค่อยหาดาวใหม่
เล็บไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะออกอะ
ขนาดเป็นคนติดเราก็เป็นอย่างนี้หรอก
เรียบร้อย เชื่อ
อยู่ดีๆก็จบแล้วไอ้สัตว์
เออ
ไอ้แบกขนมก่อน
ทะลึ่ง
จะห้าวอะไรดูพวกพี่ด้วยน้อง
เมื่อกี้มันยิงใส่ฮอกูยิงไป3 นัดแล้ว
5v1 อ่ะร้องร้อง
5 vs 1
5 vs 1 อ่ะร้องร้อง
Merry Christmas
ร้องแล้ว
ร้อง
อ่า
Merry Christmas
<laughs> ยิงไว้ยิงไว้
ยังอยู่พี่มันอยู่ไหน
เดี๋ยวระหว่างที่ตายมัวแต่พิมพ์ไม่สัตว์
โอ้ยแล้ว จ่า
มันออกไปยัง
เก็บแล้วจ่าเก็บแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันเกิดไหน
อะไรมึงแล้ว
เกิดที่เดิมเกิดที่เดิม
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้วกำลังวิ่ง
มีปัญหากับตำรวจ
ร้องร้องร้อง
งานวัดเลยอ่ะแข่งกันนับแต้ม
บูม headshot
อยู่หลังเขาพี่
อยู่ดีก็ไม่เป็นเรื่องแล้วน้อง
หลังเขาหลังเขา
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งอ้อมมาอยู่นั่นแหละสุดยอดไปเลย
ตาย
เอ๊ะ
พี่
เดี๋ยวขับรอเรื่อย
ครับ
ทีมงานเรนโบว์ซิกเห็นไหม
ๆรอมันเกิดรอมันเกิด
โคตรโหด
ถ้าอยู่ดีก็ไม่เป็นเรื่องแล้วน้องเอ้ย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เอาตรงนั้น
ผมเห็นตัวมันแล้ว
เกิดที่เดิมเกิดที่เดิม เลยไปนิดนึงเลยไปนิดนึง
อยากยิงบ้างอ่ะ
ตายอุ้ยจัดหาดูเหมือนกันไหม
โอ้ยจ่าโหดว่ะ
เล็บแม่งเรื่อยๆทะลึ่งไอ้สัตว์อยู่ดีไม่
โอ้
จ่าข้างหลัง
ชอบ
แก
ตาย
ล้งเด็ก
แกล้งมันแกล้งมัน
ไม่เด็กช่างมันช่างมันดูเด็กเป็น
เอาให้ออกเลย
เดี๋ยวกูจุดพลุให้เอา
เอาให้ออกอะ
ตำรวจก็มาคนล้อมอีก3 คน 4-5 คน สุดๆว่ะ
กูยิงจุดพลุไปแล้วไอ้เหี้ย
ตาย <laughs> จุดพลุล่อ
จุดพลุให้
เออมันมีพลุใช่ไหมคุณโน้ต
Merry Christmas ไอ้สัตว์
ใช่ป่ะ
มันมีมิด RPG พลุอยู่
ตอนนี้มีพลุใช่ป่ะเออเทศกาลใช่ตอนนี้มีเทศกาล
RPG พลุน่ารักสัตว์
ใช่พี่
เฮ้ยมันเกิดยังเกิดแล้วเกิดแล้วมันเกิดข้างล่างเกิดข้างล่าง
ยิงจะเป็นพลุออกมาแล้วมั้ง จะไม่ ไปไหนลูกไปไหนลูกผมรอเลยผม
sniper เตรียม sniper เตรียม
หน้าสถาน
เล็งรออยู่
ส่องเดี๋ยวผมจะไปล่อมัน
ตำรวจเดี๋ยวกูเคลียร์กลุ่มนี้เอง
ผมรอเล็งอยู่
เดี๋ยวจะขับล่อเป้าไปเรื่อยๆ
มันอยู่มุมอับอ่ะพี่มันอยู่มุมอับอ่ะ
นี่เดี๋ยวล่อเองเดี๋ยวล่อเอง
โคตรโหดกระโดดเย็ด กูโดดข้ามไม่ได้
นิวปิยะจัดการมัน
อยู่ไหน
เฮ้ยนิวปิยะนิวปิยะไปด้วยไปด้วยเราด้วยเราด้วยเราด้วยเฮ้ยกลับมารับหน่อยนิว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 ถอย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 
กำแพงสูงชิบหายเลย
แล้วมันเกิดตรงหน้าผมนี่ว่า
ไปด้วยไปด้วย
แม่งกลัวขโมยไงวะเนี่ย
โอ้ย
บอลละป้อม
โอเคไปเลย
อ๋อเดี๋ยวท่านหลอนแล้ว
ไล่ล่ามันผมจะได้ยิงง่ายๆหน่อยคราวนี้
มันอยู่ไหนว
เฟสตาม
นี่ไง
ะ เอาฆ่ามันเดี๋ยวเรามันเกิดมันจะเกิด
ต่อยต่อยต่อย
ตาย
จำคอนไปทุบหัวแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาค้อนไปทุบหัวมันรอบหน้า
เออ ฮาแน่นอนมีผม
ลุม
โอ้ยเกิดข้างบนอีกแล้ว
ซื้อขวานมาอยู่
ไล่เล็บแม่ง
ผมซื้อขวานมาอยู่ มันอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเซิร์ชดูชนะ
ผมเห็นมันแล้วพี่
ล่างฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
เปล่า
แพ้ครับ
ดูชื่อ
ไหนอยู่ไหนเฮ้ยไม่เป็นไรสนุก
โอ้ยอด
เอ้ยแต่มัน
เย็ด
ตายวะยืนอยู่ด้วยกัน
อยู่
<laughs> มองเห็น
โอ้ยพี่คุณโน้ตโจด
เฮ้ยเกิดแล้วที่เดิมที่เดิมที่เดิม เกิดที่เดิมเกิดที่เดิม
ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยจอดจอดจอดนิ้วจอด
เดี๋ยวจะละอึ๊บ
มันยืนเฉยมันยืนเฉยตาย
กูตาย
ปงแล้วมั้งพี่ว่าเขา
ไอ้ตายได้ดีกว่า
พอไล่
ผมว่าเขาปงแล้วมั้งพี่
ปงปง
คงปงแล้วแหละเออมึงฆ่ากูไปเถอะเอาที่มึงสะใจเลยประมาณนี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเลยไปไหนเลยไปไหน นู่นนู่นนู่น
อะไรเนี่ยไล่เล็บเขาเหรอ
ไล่เล็บคน
มันกวนตีนเราก่อนนะ
จอดจอดจอดนิ้วจอด เฮ้ยมันยิงสู้แล้วมันยิงสู้แล้วตายเย็ดเก้
เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย
นายเต็มเขา
เพจมันสั่นโอ้โหต้องอยู่ข้างบน
มึงไม่ได้เดินอะบอกเลย
เขา
ไม่จบง่ายๆ
Fuck you all man
อยู่ออฟเลย
ออกยังวะยิงอยู่ยิงอยู่
นี่หลัง
ที่เดิม
Fuck you all man
Fuck you all เว้ย
แบ่งกัน
Where are you
Where are you
โอ้อย่าร้องนะหนู
Don't cry baby
โอ้โหโดนตะไนล่อ
เรื่องมันจะไม่เกิดเท่านั้นก็ตีนเราก่อนเพื่อนรัก
มันเสือกมายุ่งกับเราก่อนไง ตาย
โคตรซ่าเจอละมึง
บันเทิง
อยู่เฉยๆก็
เกิดแล้วเกิดแล้วที่เดิม
มุมผมแม่งโคตร
ดีแล
ที่เดิม
้วยังมาซ่า
ดีอะพี่ผมบอกเลย
อยู่คนเดียวด้วย
ไม่โคตรเปรี้ยวอ่ะอยู่คนเดียว
บอกแล้วใจเขาได้บอกเลย
อยู่คนเดียวแล้วแบบมาซ่า
ใจเขาได้ผมบอกเลย ใจแม่งได้ตรงนี้แหละ
ใจจริงใจจริง
ใจแม่งได้
แต่มันได้
โอ้ตำรวจเยอะ
ตำรวจเยอะ ไปอยู่นู่น เลยเว้ย
It's one happened because
ไหนวะ
เอาให้แม่งออกอะ เอ๊ะมันหลบมันหลบมันหลบ
รถกูเสียราคาหมด
งอไอ้สัตว์
ตายสิวะเออ
ตาย ตายคารั้ว
เออ
ได้ตายในน้ำแน่
พี่ดูชื่อ
อุ้ยโอ้โห
เออ
ตาย
จ่าโคตรเร็วเลย
เย็ดแค่เฮ้ยจ่าไวว่ะนี่จ่าเอาอะไรขี่ยิงมันเนี่ยฮอ
เอา
เฮ้ยคุณโน้ตนี่หว่าเนี่ย
ทนายไงพี่
ใช่
ก็ใช่ไงครูโน้ตไง
เฮ้ยพี่มันอยู่มันยังเกิดมันยังเกิด
ดีครับ
สวัสดีครับ
มา
โอ้ย
เพิ่งเห็นก็ว่าเสียง
ตาย
อีกคนโอ้โหคน
คุณ
ก็ครูโน้ตไงจะใครล่ะอี
หนักหมดมุมนี้ยืนกัน 3-4 คนสไนหมดเลย
คุณโน้ตไงจะใครล่ะ
เฮ้ยใช้หาดเหมือนเดิมนิว
มันเกิดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมลงก่อนเอาเลยไปเลยนิวไปก่อนเลย
อุ้ยไม่ทัน
เดี๋ยวจะเอา sniper ยิงแม่ง
ชักลำทองบ้องทองคำนะพี่นะ มันคงปงแล้วแหละ
นั่น
ปง มันชักบ้องมายิงวะ
เอ้ย เอ้ยโอ้ไม่ทัน
ไม่มันวิ่งหนี
มันไม่เข้าบ้าน
โอ้ย
จากการฝากหน่วยนั่นด้วยพี่หน่วยภาคสนามด้วย <laughs> ภาคสนามไล่ล่าอยู่
เบต้องมาดู เราผายืนกัน 3-4 คน
เดี๋ยวกูเป็น sniper ยิงเป็ดเล่น
หน้าผาอยู่กับคุณโน้ตอยู่สองคนนะโคตรฮาเลย
หน้าผายิงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันเกิดมุมนั่นไงพี่มันสูงแล้วแบบมันเกิดนั่นได้ไงที่โล่งได้ไงสบายเลย
มันสูง
ตายรัว
แต่ข้างหลังคุณโน้ตข้างหลังเขาไหมข้างหลังไหม เห็นข้างหลังไหมคุณโน้ต
ๆมันเกิดแนวเฮ้ยข้างหลัง
ตำรวจ
แม่งมา
เอามันเอามันเอามันตำรวจที่มันน่ารำคาญจังเว้ยสี่ดาวแล้วเนี่ย
ตายแล้ว ให้ตำรวจฆ่าไปเลย
ตำรวจเต็มหมดเลยเนี่ย
ให้ตำรวจฆ่าไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเกิดใหม่มาฆ่ามัน
พี่ลงมาพี่ลงแล้วมันฆ่าก็ได้พี่
ไงมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
เติม
เอื้อ
แม่งเบไวว่ะ
มันขับรถอยู่เหรอ
sniper ผีไรเฟิล
ไหนวะอยู่ไหนเจอแล้ว
ยืนกับบนเขาอย่างเฮฮา
เอื้อผีไรเฟิล
เอ้ยต่อหน้ากูเลย
นิ่ง
ผีไรเฟิล
นิ่งเลย
ไปแล้วเปิดเสร็จแม่งหัวทิ่มเลย
ไอ้ที่ตำรวจยุ่งกับกูจัง
ผมฆ่ามันตัง
ของก
จะเกือบหมื่นแล้วเนี่ยพี่ดูดิ
ู
นี่ฆ่าจนรวยเลยเหรอ
ตังจะเกือบหมื่นแล้วได้ตังมาเนี่ย
ฆ่าแล้วได้ตังค์ด้วยเหรอวะ
ไม่แบบไปเก็บตังค์นะพี่
อ๋อเก็บตังค์จากตัวแม่งอะนะ
วิ่งเก็บ วิ่งเก็บวิ่งเก็บ
เออดีแม่งให้เงินเรา
โคตรซ่า
ดีดีดีเฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
มันกำลังพิมพ์อยู่
โอ้ยโอ้ยหลอดไฟอ่ะกำลัง
ตายมัวแต่พิมพ์
มีคนออกเลยเหรอวะ
มัวแต่พิมพ์
พุซซี่
พุตซี่โอ้โหสู้ไม่ได้ลองพุตซี่ไอ้สัส
นี่คริสต์มาสของเองเพื่อนรัก
นู่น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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตาย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเบข้างหน้าเบข้างหน้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เบระวังเบระวัง
พิมพ์อยู่พิมพ์อยู่
ตาย
ทะลึ่ง
อัลต้า
เกณฑ์มาเกณฑ์กลับไม่โกง
ลาวิ 007
มุมนู้น
อะไรมันยกธงคืออะไรอ่ะ
เอซ่า 007ว่ะ
มันอยู่ไหนวะพี่ มองไม่เห็น
มอง
นี่ไง
เลยพี่นิวไปล่าแล้วไป
ไม่เห็น
นู่น
ล่าเลยไปล่าเลย หมอกมันหนาเกิน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตำรวจเยอะชิบหาย
เชี่ยแม่งขับรถเหยียบกูโอ้
ตายเอาออกเลย
ยเชี่ย
ออกแล้วออก
เหยียบ
มันออกแล้วมันออกแล้วเย้
แล้วเรียบร้อย
Mission Complete ครับ
victory
เซิร์ฟนี้เป็นของเรา
Mission Complete
เซิร์ฟนี้เป็นของเรา